ก็จะหนีไปไหนเล่า อดทนสิ ใครอิจฉาด่าว่าเรา อดทนหน่อยได้ไหม กำหนดจิตมีสติ ก็มานั่งกรรมฐานแล้วก็ยังใช้ไม่ได้ แล้วก็ยังมาบอกกับเราให้แผ่เมตตาให้หน่อย เจ้านายเกลียด ผู้บังคับบัญชาเกลียด ก็ทำให้เขารักง่ายนิดเดียว อย่าไปขัดคอเขา อย่าไปกล่าว อย่าไปว่ากล่าวร้ายเขา พูดดีๆ พูดให้เพราะ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อท่านผู้ใหญ่ไว้ ผู้ใหญ่จะได้เมตตา มานั่งกรรมฐานว่าจะอยู่เจ็ดวัน ที่วัดเราตั้งกติกาไว้ว่าเจ็ดวันนั้น เนื่องจากว่าถ้าทำเก่งทำดี อยากต่อก็ไม่มีปัญหา สำคัญมาอยู่ยังไม่ทันเจ็ดวันออก